ก็สวัสดีคุณผู้ชมหลายท่านกันด้วยเลยนะครับ และก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับนะวันนี้ก็ จะมาแต่งปืนแล้วก็เล่นปืนใหม่นั่นเองนะเป็นปืนพกนะครับ แต่เป็นพกที่เป็นลูกซองนะครับ เป็นซองแฝดนะครับ คือแบบว่าเท่แน่นอนนะครับ ยิงโป้งโป้งหักลำแล้วก็ใส่กระสุนสองเม็ดซึบโอ้โหโคตรเท่ผมบอกแค่นี้แหละ แล้วปืนเนี่ยถ้าคุณเล่นเป็นนะครับ ผมมองว่าถ้าใครเป็นเซียนลูกซองเซียน snipe ที่แบบว่าเป็นสายเป็น เป็นปืนคนที่วางเป้าเก่งๆเนี่ยวางเป้าแบบว่า one shot ได้สวยๆนะเล่นปืนนี้นะโคตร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 โกงผมบอกแค่นี้แหละนะเพราะว่าปืนพวก snipe พวกลูกซองอะไรอย่างเงี้ยตระกูลที่เป็น shotgun mini shotgun หรือจะเป็น sniper นะครับ ถ้าวางเป้าดี แค่คุณ ไม่ต้อง step เยอะขอแค่วางเป้าดีคุณก็มีโอกาสชนะไปกว่าครึ่งแล้วนะครับผมนะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับอ่าปืนอ่าชื่ออะไรวะ shorty นะครับหรือซองแฝดนะครับซองพ่อตาซองกำนันนะแล้วแต่มึงจะเรียกกันนะ ผมก็ไม่รู้เรียกอะไรผมจะเรียกซองแฝดนะเพราะว่าเรียก shorty แล้วมันดูแบบ เหมือนเรียกแบบว่าเรียกที่รักเรียกอะไรเงี้ยนะ shorty shorty อะไรเงี้ยมันมันไร้สาระนะคือแบบซองยังโหดเลยอะไอ้จะไม่เรียก shorty โถเนาะ มันต้องเรียกซองแฝดนะ ยิงป้งป้งหักลำแล้วก็ใส่แม็กโอ้โคตรเท่นะผม ของแต่งจะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมันไม่มีไม่ติดพันท้ายเนาะถ้ามันมี no stock แบบว่าไม่ติดพันท้ายไปด้วยเนี่ยมันจะวิ่งจี๊ดมากนะครับจี๊ดกว่านี้อีกนะครับซึ่งแค่นี้แม่งก็โคตรโกงแล้วนะมันวิ่งไวกว่าซองธรรมดาหลายเท่าเลยนะครับแต่ว่า เรื่อง damage เรื่องระยะยิงเนี่ยยังเทียบซองธรรมดาไม่ได้นะครับเพราะว่านัดเดียวมันไม่ค่อยตายนะครับถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ระยะหนึ่ง หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรหรือห้าเมตรนะครับ ถ้าไม่จ่อๆอย่างนั้นนะตายโคตรยากเลยนะครับผมนะบางทีซูมยิงเนี่ยระยะห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยยังไม่ตายเลยนะขนาดแต่งขนาดแต่งของแต่งอย่างนี้นะครับ ก็ใครที่จะทำ skin ทองนะครับแนะนำให้อ่าไปใส่เจ้าสลักด้วยนะครับอ่าลูกกระสุน กระสุนหัว damage นะครับนะมันจะ ยิงค่อนข้างยากนะครับเอาไว้ยิงเก็บ long shot อย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่จะทำ skin ทองนะครับผม แต่ถ้าใครไม่ทำ skin ทองหรือซื้อ skin mythic หรือ skin legend มาแล้วเนี่ย ก็แต่งตามนี้เลยครับผมนะของหลักๆเลยนะที่บังคับลูกซองใส่นะก็จะเป็น Marauder นะครับ Marauder นะครับ Marauder นะครับ suppressor นะครับอันนี้ได้เก็บเสียงด้วยนะครับแบบว่า stealth kill นะครับแบบ kill เงียบๆบางทีเขาเรายิงไป สองสาม นัดแล้วเขาเพิ่งรู้ว่าอยู่ข้างหลังก็มีนะครับผม แล้วก็ได้ระยะ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับเพราะว่าตระกูลลูกซองเนี่ยค่อนข้างต้องการระยะ damage ที่สูงอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าในการยิงระยะกลางอะไรเงี้ย ถ้า one shot ได้ก็จะโคตรดีมากเลยนะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงและไม่เล็งยิงนะครับอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับผม ข้อเสียมันไม่ได้แล้วข้อเสียของเจ้านี่นะมันไม่ได้เกี่ยวกับ การที่เราเล่นลูกซองสายเดินวิ่งเลยนะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับซึ่งเล่นได้ชิวๆนะครับแล้วก็ perk อีกตัวหนึ่งที่ลูกซองหน้าใส่นะครับก็จะเป็น speed up kill นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้อัพแบบว่าเอาลูกซองตัวเนี้ยไปวิ่งไล่ทั้งเกมอย่างเงี้ยผมแนะนำไปใส่พวกเอ่อ reload ไวไหนวะ reload ไวดีกว่านะเพราะว่ามันมีกระสุนแค่สองนัดใช่ไหมยิงปุ้งปุ้ง มันหักลำกว่าจะใส่กระสุนกว่าจะ ปิดลังปืนโอ้โหเยอะนะครับผมคือใส่สองอันเนี้ยเลือกเอานะครับ หรือจะเอาอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนเล่นนะครับแต่ผมเลือกให้ speed up kill ไม่ก็ reload ไวสองอันนี้แหละนะครับผม แล้วก็เลเซอร์เป็น เอ็ม ไอ พี เหมือนเดิมนะครับนะ ลด delay ปืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแม่นยำไม่เมื่อไม่เล็งยิง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเป็นอะไรที่ดีนะครับอันนี้ก็ใส่ไว้อย่างนั้นแหละครับนะหรือคุณผู้ชมไม่ใส่ก็อาจไปติดอันอื่นได้นะแต่ผมแนะนำให้ใส่ไว้นะครับเผื่อไว้เวลาระยะกลางเงี้ยเราโดนปืนชาร์จอย่างเงี้ยแล้วก็ศูนย์ปืนหลักเราหมดเนี่ย การมีความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มเข้ามาเนี่ยทำให้ระยะกลางเนี่ยโอกาส one shot เนี่ยเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าปั้งมึงจะแตกเลยไม่ใช่นะครับมันค่อนข้างที่จะยากนะครับห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยจะยิงสิบตัวจะมีสัก สี่ห้า ตัวนะครับที่จะ one shot ได้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมีไฮไลท์ใน rank Legendary มาให้ชมด้วยนะครับไฮไลท์ตอนยิงค่อนข้างน้อยนะครับจะเป็นตายซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าโอ้โหใช้จริงๆใช้ยากนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่เซียนลูกซองเซียน snipe แบบไอ้ปืนที่ชอบใช้ในการวางเป้าเด็กเก่งๆอะไรเงี้ยผมไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันเล่นค่อนข้างยากนะครับผมไหนจะต้องสไลด์จุกอีกกระโดดจุกโอ้โหเหี้ยเรื่องมากชิบหายนะครับผม ก็ไปดูกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะใครชอบคลิปนี้หรืออยากให้ทำคลิปปืนอะไรอีกก็เม้นมาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเออ เราขอลูกซองกูได้เกิดหน่อย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
โอ้โห เอาเรื่อง
Never give up, never slow, till I finally prove it.
หายาก นะครับอย่าไปเปรียบเทียบกันดี
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
กว่า
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
ถ้าโดนจังๆก็
Never looking back, I'ma keep myself on track.
มีร่วงอ่ะ
Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
โอ้โห
Always do it on my own, so I gotta get through it.
นั่นหนึ่ง
And the only thing I know is to love what I'm doing.
มาเด้ไอ้สัตว์ มันหมดยุคแล้วน้อง เค อาร์ เอ็ม อ่ะ
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
นี่อ่ะรู้จักหรือเปล่า
I'm sick of being screwed, yeah, my own adrenaline, yeah.
มันเป็นยุคของซองพก ที่โหดที่สุดในประเทศไทย
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
มันค่อนข้างลำบากว่ะไม่ค่อนข้างอะลำบากเลยว่ะ เนี่ยมาข้างบนสองตัวเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันแพ้ครับมันแพ้จังหวะ ฝั่งนู้นมีแปดนัดสิบนัดอะไอ้เหี้ยเขายิงชักยิงชักเรามีสองนัดอะเราพลาดนัดหนึ่งโอกาสตายคือน้อยมากนะครับ ยังพอเล่นได้
Want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you every side, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't
อืมแตก
I'll be number one, working hella
โอ้เรียบร้อยกูแตก
Rises like the sun, yeah.
มันต้องสองนัดอะผมบอกว่าต้องสองนัดนะครับถ้าระยะกลางนะ
Until I won, always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I
อืมเฮียมันโดนเนี่ยมันชอบมีตัวซ้อนนะผมโคตรเฮียเลย อืม เน้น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 
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your
โหเจ็บแล้วเพื่อน
really what it seems, try to find out what
แพ้มึงคือสุดยอดอะ
it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
สวย
Listen to the no's, I just wanna
แม่งสังเกตครับอย่างที่สังเกตอะถ้า first shot แบบไม่เล็งอกหรือเล็งอะไรนะโหเล่นโคตรยากปืนนะ
being genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I
อุ้ย เม็ดเดียวเลยเออ เฮ้ยเชียเพื่อนสวยโอ้โหชนะ ไม่ใช่เกมตามแต่พลิกกลับมาชนะเอ๊ะคุณคิดว่าไงวะคุณผู้ชม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็มาให้ดูความโง่นะครับในการเล่นอ่า shorty นะครับหรือ ซองแฝดซองพ่อตาซองกำนันมึงจะเรียกอะไรก็เรื่องของมึงนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ